สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูแก้วนะคะผกาแก้วฉายากุล วิทยากรโยคะศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด เดี๋ยววันนี้จะมาฝึกโยคะเน้นในเรื่องคอและไหล่นะคะ neck and shoulder ซึ่งส่งผลในเรื่องของการที่เราทำงานอยู่กับบ้านในการ work from home จริงๆแล้วการที่เราทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยหลายคนอาจจะชอบ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ทีนี้อันตรายจากการที่เรานั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของดวงตาของเรานะคะ จากการใช้กล้ามเนื้อบริเวณลูกตาเป็นระยะเวลานานๆ กล้ามเนื้อคอ แข็ง กล้ามเนื้อหัวไหล่ ส่งผลรวมไปถึงแนวกระดูกสันหลังที่ทำให้เกิดการแข็งตึงได้ ในขณะที่เรานั่งหรือว่าอยู่ในอิริยาบถเป็นระยะเวลานานๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ระยะยาว ข้อต่อกระดูกสันหลังของเราอาจจะมีการเรื้อรังใน การที่เราทำงานหรือว่าอยู่ในท่าเดิมๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคลายกล้ามเนื้อคอและไหล่กัน รวมถึงแนวกระดูกสันหลังด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มจากยืนนะคะ ให้เรายืนตรง หัวเสือก็ได้ค่ะ ยืน ให้เท้าของเรา กางเท่ากับความกว้างของข้อต่อสะโพกนะคะยืนก่อนทำสมาธิสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นช้าๆ หายใจออก วาดแขนลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ประกบฝ่ามือขึ้น หายใจออก คลายแขนลงค่ะ วางข้างลำตัว หายใจเข้า ยกแขนขึ้น ทีนี้ให้เราเอามือวางไว้บริเวณด้านหลังนะคะ บริเวณ ไตของเรา นิ้วโป้งกดไปที่ไตของเรา บีบสะบักเข้าหากัน บีบสะบักเข้าหากัน โดยเปิดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆ เอนลำตัวลงไป ช้าๆ บีบสะบักเข้าหากันตลอดเวลานะคะ ทำเท่าที่ไหว ให้เรารู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกสบายๆ กล้ามเนื้อไม่สั่น หายใจออกค่ะ คราวนี้เรายกแขนขวาขึ้นชิดติดใบหู ช้าๆ แขนซ้ายยังจับที่บริเวณไตด้านหลังของเราอยู่ หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆ เบนลำตัวไปด้านหลังนะคะ ทำแบ็คเบน ดันหน้าตักดันหน้าขาไปด้านหน้าค่ะแอ่นสะดือเปิดคางแขนยังชิดติดใบหูอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้าหายใจออกปกติ หายใจออกค่ะ กลับมายืนตรง คราวนี้เราลดมือขวาลง ยกแขนซ้ายขึ้นชิดติดใบหู หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆ ทำแบ็คเบนแขนชิดติดใบหูตลอดเวลา กดฝ่าเท้าลงที่พื้นนะคะดันสะดือไปด้านหน้าแอ่นสะดือไปด้านหน้าแล้วเปิดคาง หายใจเข้าและหายใจออก3 2 1กลับมาค่ะ คราวนี้ เอามือเท้าเอวนะคะ ยกแขนขวาขึ้น แขนซ้ายไว้ที่ด้านข้างลำตัว หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆโค้งลำตัวไปด้านข้างค่ะแขนชิดติดใบหูเงยหน้า แหงนมองด้านบน ยืดสีข้างนะคะกล้ามเนื้อสีข้าง กล้ามเนื้อบริเวณรักแร้ของเรา ยืนตัวตรงนะคะยืนตัวตรงอย่าให้เราตัวเบี้ยว ค่อยๆพับไปด้านข้างช้าๆค่ะหายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆ พับลำตัวไป กลับมายืนตรงค่ะช้าๆ เอามือขวาลง ขณะเดียวกันให้ยกแขนซ้ายขึ้น ชิดติดใบหู หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงไปด้านข้าง เงยหน้าแหงนมองด้านบน ยืดเหยียดแขนให้ตึงนะคะแขนไม่งอ เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณสีข้าง รับรู้ความตึงด้านข้างของเรา หายใจเป็นปกติค่ะอย่ากั้นหายใจ ยืดตัวกลับมาค่ะ คราวนี้วาดแขนลง ยกแขนขึ้นทั้งสองข้างยกอย่างนี้นะคะยกอย่างนี้ทำให้ดูก่อนยกอย่างนี้นะคะ ให้ ข้อศอก กับข้อหัวไหล่ตรงกันข้อศอกกับข้อมือตรงกันประมาณนี้ยกไว้นะคะอ่ะแก้วจะหันข้างยืนเหมือนเดิม หายใจเข้านะคะโก่งหลัง โก่งหลังค่ะบีบข้อศอกเข้าหากันยืนตัวตรง บีบศอกให้ชิดติดกันเลยถ้าทำได้ บีบศอกบีบมือชิดติดกันค่ะ ให้ยืดบริเวณหลังบนนะคะ upper trapezius ขณะยืนให้เรายืนตัวตรงบีบศอกเข้าหากัน กลับมายืนตัวตรงค่ะ คราวนี้ บีบสะบักเข้าหากันเปิดคาง จินตนาการว่ามีอะไรอยู่ตรงกลางหลังของเราแล้วเราพยายามจะบีบสะบักของเราให้ไปหนีบกับสิ่งที่อยู่ตรงกลางของเรา ให้เราจินตนาการค่ะเหมือนมีกระดาษวางอยู่ก็ได้ ให้เราบีบสะบักเข้าหากันเยอะๆบีบเยอะๆค่ะ เปิดหน้าอก เปิดหัวไหล่ออกบีบสะบัก อีกหนึ่งครั้งค่ะบีบศอกเข้าหากันเยอะๆแขม่วท้องนะคะยืนตัวตรง บีบศอกเข้าหากัน ให้เรารู้สึกแล้วคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลังบนนะคะ trapezius upper trapezius ค่ะ หายใจเข้าค่ะยืนตรง หายใจออกบีบสะบักเข้าหากัน บีบสะบักค่ะบีบเข้าไป บีบไปเรื่อยๆจินตนาการว่าเรากำลังจะเอาสะบักสองข้างของเราเนี่ยให้ใกล้ชิดกันมากที่สุดเปิดข้าง ยืนตรงค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายบีบค่ะ พยายามรับรู้ความรู้สึกของการใช้กล้ามเนื้อนะคะ ดูเหมือนจะเป็นท่าที่สบายๆแต่ถ้าเราใช้ความรู้สึกของการใช้กล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อได้ถูกใช้งาน จะรู้สึกถึงการใช้พลังงานในการที่จะต้องทำท่าต่างๆ หายใจเข้าค่ะหายใจออกอีกหนึ่งครั้งค่ะบีบสะบักเข้าหากันบีบ3 2 1กลับมาค่ะ คราวนี้ เอามือประสานกันแบบนี้นะคะมือประสานกัน มือประสานกันนะคะ แล้วขึ้นไว้อยู่ด้านบนเอาไว้อยู่ด้านบนนะคะ ไว้อยู่ด้านบนคราวนี้ มือขวาจับข้อศอกซ้ายมือซ้ายจับข้อศอกขวาเกี่ยวกันเอาไว้เกี่ยวกันเอาไว้ ค่อยๆพับลำตัวลงจากช่วงสะโพกค่ะ พับลำตัวลงจากช่วงสะโพก ยืดแนวกระดูกสันหลังเปิดคาง กดน้ำหนักลงไปที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ดันก้นออกไปด้านหลังยืดเหยียดกล้ามเนื้อก้นค่ะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แฮมสตริง เงยหน้าเปิดคางค่ะ ค่อยๆพับลำตัวลงช้าๆช้าๆค่ะช้าๆไม่ต้องรีบ ทิ้งศีรษะลงทิ้งศีรษะลง ขาตึงอยู่นะคะ ขาเรายังตึงอยู่ ขาตึงอยู่สักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง ยืดก้นขึ้นด้านบนค่ะยืดก้นขึ้นด้านบนเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อด้านหลัง แนวกระดูกสันหลังของเราจะ ถูกรีแลกซ์นะคะ ทิ้งศีรษะลงไม่ต้องเกร็ง ก้มได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ท่านี้สำหรับคนที่เป็นความดันนะคะอย่าก้มนาน คราวนี้ ให้เรา หงายฝ่ามือนะคะหงายฝ่ามือ เอาเท้าเหยียบที่บริเวณฝ่ามือทั้งสองข้าง เปิดฝ่าเท้าค่ะหงายฝ่ามือวางกดเท้าลงไป กดฝ่าเท้าลงไป ให้ข้อมือของเราติดพื้นได้เลยแล้วค่อยๆทิ้งศีรษะลงช้าๆทิ้งศีรษะลงช้าๆค่ะเอาลำตัวของเราไปแนบที่หน้าตัก ถ้าทำได้นะคะถ้าทำได้ถ้าไม่ไหว เอาเท่าที่เรารู้สึกตึง ค่อยๆกดนิ้วโป้งฝ่าเท้าลงไป ศอกของเราจะงอเล็กน้อยนะคะกดนิ้วโป้งฝ่าเท้าลงไปเรื่อยๆขณะเดียวกันให้ยืดก้นขึ้นสูง ยืดก้นขึ้นสูงไปเรื่อยๆ ค่อยๆค่ะเงยหน้า ปล่อยมือเอามือวางพื้นค่ะ ถอยเท้าขวาไปด้านหลังถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะแล้วคุกเข่า เข้าสู่ท่าพับพี่ค่ะ ทีนี้ มือวางพื้นค่ะจิกเท้า เราจะเข้าสู่ท่า downward facing dog จิกเท้าค่ะ กดฝ่าเท้าลงไป แยกเท้าได้นะคะแยกเท้าได้ถ้าใครกล้ามเนื้อด้านหลังตึงมากงอเข่าช่วยงอเข่าช่วยและพยายามเน้นในการยืดเหยียดแนวกระดูกสันหลังนะคะเน้นในการยืดเหยียดแนวกระดูกสันหลังเห็นไหมถ้าสมมติเราพยายามฝืนกดลงไปเนี่ยหลังเราจะโค้งนี้หลังเราจะโค้ง เนื่องจากกล้ามเนื้อด้านหลังเรายังตึงอยู่ทีนี้ แยกเท้าออกได้ งอเข่าช่วย ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า วาง ขาซ้ายลงนะคะวางขาซ้ายลง เข้าสู่ท่าโลลังค่ะ ยกแขนขึ้นประกบฝ่ามือก็ได้ค่ะเราจะจับ มือแล้วชูมือขึ้นด้านบนก็ได้หรือจะส่งมือขึ้นด้านบนก็ได้รับรู้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณสีข้างของเรา ทีนี้ ลดแขนซ้ายลงค่ะ เอาแขนซ้ายแตะไว้ที่ ตรงหัวเข่าของเราด้านหลังนะคะแขนขวาชิดติดใบหู ค่อยๆยืดลำตัวด้านหน้าแขนชิดติดใบหู เปิดคางค่ะ กลับมา มือวางพื้น ถอยขาค่ะวางขาขวาลง เหยียดขาซ้ายออกไป เหยียดขาซ้ายออกไปนะคะ ค่อยๆวางศอกลงช้าๆวางศอกลง ใครที่กล้ามเนื้อบริเวณก้นยังตึงอยู่ให้เอาข้อศอกวางบนบล็อกก็ได้ค่ะวางบนบล็อก คว่ำหน้าตักลงเราจะคว่ำหน้าตักหลังเท้าสัมผัสพื้นนะคะ ค่อยๆ ยืดกล้ามเนื้อบริเวณกล้ามเนื้อก้นจากการที่เรานั่งเป็นระยะเวลานานๆนะคะกล้ามเนื้อก้นมันจะหดตัวในขณะที่เรานั่งยิ่งเรานั่งนานกล้ามเนื้อก้นจะมีการหดตัวมาก บริเวณก้นเนี่ยจะมีเส้นประสาทนะคะเส้นที่ใหญ่ที่สุดไปเลี้ยงที่ปลายขาคือถ้ากล้ามเนื้อมันหดเกร็งเนี่ยมันจะไปหนีบทับเส้นประสาทบริเวณสะโพกของเราจะทำให้เราเกิดอาการชาได้ ทีนี้ปล่อยบล็อกค่ะ ปล่อยบล็อกนะคะเอามือจับ เอามือซ้ายจับขาด้านซ้ายแล้วค่อยๆวางศอกขวาลง วางศอกขวาลง ดึงขาซ้ายเข้ามาค่ะชิดติดก้นของเรา เราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณ hip flexor นะคะ แล้วกล้ามเนื้อ quadriceps กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เงยหน้าค่ะ กลับมา มือวางพื้น downward facing dog ค่ะ ทีนี้ดึงขาซ้ายเข้ามา โทษทีขาซ้ายวางก่อนนะคะวางขาหลังลง วางขาหลังลง ยกแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หัวเข่าตรงข้อเท้านะคะเวลาทำโลล้างหัวเข่าตรงข้อเท้าขาหลังเราไม่เอาหัวเข่าปักพื้นให้พยายามกดหน้าตักลงเราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณที่เฟกเซอร์ของขาด้านขวา <coughs> ยกขึ้นค่ะ ทีนี้ เอามือขวา วางลง มือขวาวางลงที่บริเวณหัวเข่าก็ได้ค่ะหลังหัวเข่า ค่อยๆยืดลำตัวด้านหน้าขึ้นเปิดข้าง ยืดลำตัวด้านหน้าขึ้นและเปิดข้างค่ะ ยืดกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอก หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ อย่ากลั้นหายใจ กลับมาค่ะมือวางพื้น วางขาซ้ายลง วางขาซ้ายลงนะคะ ยืดเหยียดขาหลังออกไปยาวๆยืดเหยียดขาหลังไปยาวๆ คว่ำหน้าตัก ด้านขวาลงนะคะเอาบล็อกวาง บล็อกวาง การใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยบางครั้งทำให้การฝึกของเราเนี่ยสมบูรณ์ได้โดยที่เราไม่ต้องพยายามมากเกินไปไม่งั้นกล้ามเนื้อเวลาเรายืดผิดตำแหน่งเนี่ยโอกาสบาดเจ็บมีได้วางบล็อกค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณที่ก้นด้านซ้ายของเรานะคะ เงยหน้าและเปิดข้าง ยืดเหยียดเบาๆไม่ต้อง ทำหนัก คนที่ทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยบางที อาจมีอาการเครียดนะคะโดยที่ไม่รู้ตัว การซึมเศร้าปัญหาโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะตามมาโดยที่เราไม่รู้ ทางแก้ได้ก็คือเราพยายาม อยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับตัวเอง ให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็มีสติตลอดเวลา ฝึกโยคะก็ช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ในระดับหนึ่งคราวนี้ค่อยๆเอามือจับขาขวานะคะเอามือจับขาขวา มือจับขาขวาแล้วค่อยวางมือไปค่ะจับแล้วบีบเข้ามา ตอนนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อหน้าตักบริเวณขาด้านขวา ยืดไปเรื่อยๆนะคะ แป๊บหนึ่ง ให้เรารู้สึกตึงที่บริเวณหน้าตัก โอเค พักที่ค่ะ พักที่ วันนี้ก็ เราน่าจะได้รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ การฝึกโยคะเนี่ยช่วยในเรื่องหลายๆเรื่องในเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนเลือดระบบกล้ามเนื้อนะคะระบบการหายใจทีนี้เราฝึกวันละนิดวันละหน่อยจะช่วยประโยชน์ได้ อย่างเช่นณเวลานี้สถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เราเกิดอาการเครียดนะคะฝึกโยคะจะช่วยลดความเครียดได้ในระดับหนึ่งก็ขอให้เราค่อยๆฝึกไปสำหรับมือใหม่หรือใครที่ฝึกมานานแล้วก็ทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะอยู่บ้านเฉยๆอาจจะทำให้เบื่อได้วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาไว้กลับมาพบกันใหม่ขอบคุณที่รับชมและฝึกตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ